ดูไม่ออกนะดูไม่เป็นนี่แหละนะ
ทำไม กำลังจะออกไป
นี่เข้ามา นี่จะมีก็ ที่อยู่ใน
แต่เดิมเป็นวังที่ประทับของพระราชาค่ะ ไว้อยู่ ไม่เหมือนใส่ขาวจ้า
เจ้า
เย็นก่อนจะการไปที่ไหน รออยู่ รอค่ะยังไม่ได้ไปไหนถ่ายรูปเล่น
อันนี้พระพุทธเจ้าที่ปังกรองค์นี้เป็นองค์ที่ อมิตาภะ นะที่ว่ามีพระพุทธเจ้าประจำอยู่สี่ทิศอ่ะ มีเนี่ยอักโสภยะเล็กเป็นหย่อมๆฉะนั้นที่เขาสร้าง ในอาณาบริเวณนี้เขาเรียกว่าประเทศเนปาลโดยเฉพาะหมู่ข้างบนก็จะเป็นฉัตร ว่าฉัตรนี่ก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะครับแต่ว่าสถูปสารจีของพระเจ้าอโศกนี่ก็จะเป็นแค่ปากปล้องแล้วก็จะทำเป็นฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็มีฉัตรอยู่สามอันเท่านั้นเองปล้องไฉนนี่มาทำเพิ่มทีหลัง ทีนี้ต้นกำเนิดของสถูปที่ประเทศอินเดียเนี่ยก็คือจะเตี้ยๆเนี่ย เหมือนกับว่าเขาเผาศพแล้วก็เอาดินกองทับกันแล้วก็ทำให้มันเป็นเนินดินนะ ทีนี้คติแบบนี้ก็แพร่กระจายเข้ามาในพุทธศาสนาก็รับเอามาสร้างเป็นเจดีย์พอเข้าไปอยู่ศรีลังกาก็มีการทำส่วนให้มันรูปทรงสูงขึ้นชะลูดขึ้น กลายเป็นทรงระฆังคว่ำอย่างนี้
เหมือนพระปฐมเจดีย์
จากบาท
เหมือนพระปฐมเจดีย์
ครับ จากบาทอันเตี้ยๆก็กลายเป็นระฆัง แล้วก็ต่อยอดเป็นปล้องไฉนแล้วก็ใส่เป็นนี่หมายถึงธรรมะอะไรอะไรก็ว่าขึ้นไป พอไปบ้านเราก็ดัดแปลงไปเรื่อยยิ่งสูงไปเรื่อยสะอาด พุทธรา เนี่ยภูมิสัมผัส สากยมุนี ชื่อว่าจังไดตรงนี้ สากยมุนี คือพวกมหายานเนี่ยเขาจะเรียกพระพุทธเจ้าปัจจุบันว่าสากยมุนีคือพระมุนีแห่งตระกูลสากยะเรียกชื่อตามตระกูลท่านแต่บ้านเราก็จะเรียกพระโคดม โคตมพุทธเจ้า ตรงนี้หน่อย
นี่ถามว่ามาจากวัดไหนสองคน เมื่อกี้
มาลุชัยภูมิสัมผัส
ต่อย ขึ้นรถมาพร้อมกันเลย
องค์นี้
มาจากวัดไหนเนาะ
ปาตันมิวเซียมพบที่เมืองนี้เนาะ อันนี้พระมิลาเลปะเป็นพระเถระของมหายานที่เขานี่ 4 5 ปัทมสัมภวะจำได้ไหมท่านใดไปภูฐาน
มีดูป้ากินเล่หรือเปล่าคะ
พระองค์ปัทมสัมภวะ ก็คือผู้ที่เอาศาสนาพุทธไปเผยแพร่ยังทิเบตนะครับ องค์ที่สามองค์ที่สามองค์นี้เป็นลามะ องค์นี้น่าจะเป็นท่านชองคัปป้าชองคัปปาใส่หมวกนี้นะครับ คือองค์นี้เอาศาสนาพุทธจากอินเดียเป็นพระอินเดียไปเผยแพร่ในทิเบตแล้วก็คนก็นับถือตอนหลังมาก็มีนิกายหมวกแดงขึ้นมา แล้วก็นิกายหมวกแดงนี่ก็ทำคืออยู่ๆไปมันก็เสื่อมอ่ะพูดง่ายๆมีเอาผู้หญิงมาเป็นเมียได้ ตอนหลังมาพระจีน จากจีนชื่อชองคัปป้าก็เลยไปรื้อฟื้นใหม่เกิดนิกายสองนิกายเกิดนิกายใหม่ขึ้นมานิกายหมวกเหลืองนิกายหมวกเหลืองก็ถือเคร่ง รักษาวินัยปัจจุบันนี้ก็คือนิกายของท่านดาไลลามะนี่แหละ นะครับท่านไม่มีเมียนะ ก็อันนี้เป็นพระสงฆ์จากจีนแล้วก็เรียกว่าชองคัปป้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่จำไม่ได้เพราะองค์เล็กอยู่ภูฏานมีแต่องค์ใหญ่ๆค่ะ
อยู่ที่นี่ต้องสร้างให้เล็ก
ค่ะอยู่ภูฏานมีแต่องค์ใหญ่ๆ
ปัทมสัมภวะ เป็นทองเหลือง ก็แสดงว่าเขามีฝีมือในการหล่อพระมานาน ครับจริงๆแล้วก็ประมาณสัก400 ปีขึ้นหลังเนี่ยครับ คือพระสงฆ์แถวเมืองจีนมีหมวกอะไรเป็นสัญลักษณ์จะบอกว่านิกายอะไร อันนี้เป็นพระนะครับปัทมสัมภวะ ปัทมะก็ดอกบัวสัมภวะก็เกิดผู้เกิดจากดอกบัว ใช่ เจ้าหญิงพิกุตี
กุฏิเป็น จากเนปาลของกษัตริย์
ผู้แต่งงานกับเจ้าหญิงทิเบตแต่งงานถูกยกให้เป็นเทวดา ไปไหนต่อเปิด มาทางนี้ครับ
มาตรงนี้ค่ะ
จะเข้าตรงนี้แล้ว
เหยียบอกผู้ชายนะสามีต้องกลัวแล้ว ลัทธิรัชรยานตันตระจะถือผู้หญิงเป็นใหญ่
โอ้คือก็เจ้าหลาย
เอามาแบ่งกัน
ห้ามลอกเลียนแบบ
คือเมียก็ได้ดีนะ
ห้ามลอกเลียนแบบ
อันนี้เป็นพระอาทิตย์สุริยเทพ
หัวเสา
เอาบอ เนี่ย sun god นี่แหละเนี่ย เอทแลนด์เนี่ยนะ ดูที่ท่านขี่อะไรครับเนี่ย มีม้า แล้วก็มีอัศวิน มีอุษามีพระอาทิตย์
กอด
เซลฟี่เซลฟี่
ของเล่นใหม่
กว่าจะหาเจอใกล้จะกลับแล้วค่ะเซลฟี่
เก็บไว้ดีเกิน น่า
อาจารย์สนใจติดต่อซื้อด้วยเอาอาคารหลังเนี้ยมา มีแค่นี้เหรอคะ เดินมาแล้วหายไปไหนหมด <laughs>
ในหลัก
ยังฝ่าด่านมาไม่หมดเหรอ ยังมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ติดอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวยังมีสมาชิกด้านหลังมาอีก เดี๋ยวในการเดินชม มีอยู่สององค์ องค์ดำเนี่ยจะเป็นองค์ที่เปิดให้คนได้บูชาอยู่ทั่วไป ซึ่งจะอยู่ฟากนู้นเดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปชม แต่องค์นี้เป็นองค์ขาว องค์ขาวนี่เขาจะรักมากนะ เป็นเทพเจ้าที่ คอยปกป้องสิ่งชั่วร้ายปัดเป่าสิ่งเลวร้ายออกไปจากชีวิต ด้านนี้สาวกของพระศิวะค่ะก็จะมานั่งสวดมนต์กันทุกวันอาจารย์บุญจริง ที่เป็นผู้พิทักษ์เป็นเสนาเป็นคนที่เป็นองครักษ์คอยปกปักรักษา แต่ตรงนี้คนมาบูชาตลอดนะ ที่เห็นหน้าตาของหนุมานเปลี่ยนไปนี่ก็คือกินแป้งไปเยอะ เขาเอาแป้งมาบู
Yeah, so they stayed inside. Yeah, platform. Officially, yeah. So this courtyard is called coronation court. Sorry? Sinhasan, a royal throne. Royal throne. Throne. The big one and the like the children, sons and the daughters.
โอเคก็คือพระราชากับ พระราชินีนั่งคู่กันแล้วอาจจะเป็นลูกชาย
Yeah, so just 2 weeks before, during the Dashain on the 18th and the 19th, so here. So with this wooden log, yeah, you can see the wet soil mixed with cow dung, and then they with this make a paint here, paint and
เทศกาลใหญ่ของหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวอาจารย์มาถึง
oil.
สมศรีมาก
ก่อนไม่เปิดที่นั่งไม่เปิด
ตรงนี้ยังใช้เป็นที่ทำการของกษัตริย์ราชวงศ์ชา What it is?
So it's just only to sit and then to address to the other people.
นั่งเล่นนั่งเป็นที่นั่ง อันนี้เป็นที่นั่งของพี่เรนทรา ที่ไปอยู่ที่อินเดีย แล้วก็กลับมาขึ้นครองราชย์อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือเขาขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลสุดท้ายรัชกาลที่13ทางด้านนี้ค่ะ
เกิดก่อนดับ
คนนี้ค่ะทหารไม่ใช่ค่ะ
อารมณ์ของ มันจะมีเรื่องการเสพกามเนี่ยนะสามีจะไม่นอกใจภรรยาภรรยาจะไม่นอกใจสามีก็ต้องดูกันตรงนี้ด้วยเป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นเขาก็เอาเรื่องนี้มาสอนในวัด เนี่ยนะเรื่องราวเหล่านี้ค่ะจริงๆมันมีมาตั้งแต่พันกว่าปีแล้ว 2,000 ปีแล้วที่วิหารกชุลโหแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอารมณ์ที่เขาอยากจะเอามาสอนเอาเรื่องเหล่านี้มาสอนในวัดคนจะได้ไม่ต้องเหนียมอายจะได้ไม่ต้องคิด
ไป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  โอ้ยเร็ว
เมืองกัตมัณฑุเนี่ยตอนนั้นเนี่ยกุมารีถึงจะได้มีโอกาสออกมาดูบ้านของแล้วก็ดูด้านนอกเท่านั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปนักบวชของพระศิวะ อาจารย์คะอาจารย์ นักบวชของพระศิวะใช่ไหมเอานะคะบวชประตูนี้ทำให้รู้ว่าวัดนะคะ
เล็กๆเห็นไหม
มะขามป้อมกองละ20 20ค่ะใครมาก่อนซื้อก่อนเลยนะคะมาช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวลูก
ตรงนี้เนี่ยเขาจะเชื่อว่าใครที่พูดปด ใครที่ชอบพูดโกหกต้องขึ้นลงขึ้นศาลให้เอามาสาบานตรงนี้ นะเพราะจะให้การไพรบเนี่ยนะคะได้เป็นผู้ ต้องมาสัญญามาสาบานกันเขาก็จะนิยมมาสาบานกับเทพองค์นี้แหละค่ะ ตรงนี้เนี่ยในพิธีการบูชาเขาก็จะใช้เทียนน้ำมันเนย
ถ่ายรูป นี่การไทยลบใช่ไหมเออการไทยลบ
ไทยรบ อ๋อกา
แจมแจมแจม
ก็เลยย่างมาปั๊บเลยก็จุดนัดพบอยู่ว่านี่ก็เลยตั้งคอยอยู่นี่แล้วก็ถ่ายรูปไปถนนเราอยู่เด้
ก่อนได้ไหม ยายเข้าไปนั่งใน